ดวงการงานประจำสัปดาห์นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสนะครับ ท่านที่เกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้ อารมณ์ในการทำงานของคุณจะปลอดโปร่งสบายใจนะครับ มันเหมือนผ่านช่วงที่หนักหนาสาหัสมาแล้วนะครับ มันก็จะเป็นช่วงที่พักผ่อนเบาคันเร่งให้ตัวเองได้ การงานในหน้าที่ต่างๆก็จะคล่องตัวมากขึ้น ได้รับความช่วยเหลือจากเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ ซึ่งก็มีแนวโน้มว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหา หรือว่าได้รับความช่วยเหลือเนี่ยน่าจะเป็นผู้หญิงด้วยนะครับ ท่านที่เป็นเซลล์เป็นงานนายหน้างานขายตรงก็จะไปได้ดีนะครับ ได้เงินปันผล ได้เงินส่วนแบ่งเข้ามานะครับ ได้งานที่มันจะต้องใช้เงินที่ เป็นเงินทุนหมุนเวียนเยอะๆ นั่นก็หมายถึงว่าตัวคุณเองก็มีโอกาสที่จะทำกำไร ได้เยอะด้วยนะครับส่วนในเรื่องของการเงินส่วนตัวเนาะ การเงินส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าการเงินก็ยังค่อนข้างจะดีอยู่นะครับ มันเหมือนคนที่แบบสวยเลือกได้อะ ได้งานไปบางชิ้นคุณก็อาจจะไม่ทำหรือว่าไม่อยากทำปล่อยโอกาสมันทิ้งไปนะครับ แต่บางท่านนะที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมันอาจจะหมายถึงว่าโอกาสมันมีเข้ามาแล้ว แต่ท่านมองข้ามมันไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเผลอเลอทำมันตกหล่น ถ้าเกิดว่าใครหยิบยื่นอะไรให้ก็คว้าไว้สักนิดนึง หรือว่าต่อรองไว้สักนิดนึงก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นด้วยนะครับ เอ่อ ส่วนเรื่องของการเงินถ้าถ่ายเพิ่มเนี่ยผมมองว่าเรื่องของการเสียเงินเสียทองนะ มันจะเป็นเรื่องของการเสียเงินเสียทองในเรื่องของในแง่ของสุขภาพ หรือว่าต้องระวังเรื่องปัญหาสุขภาพในโรคในโรคแบบ ช่องท้องอะระบบขับถ่ายอะ ท้องเสียอะไรอย่างนี้ก็ได้เบาๆนะครับ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้จะเอาอะไรเข้าปากจะกินอะไรก็ขอให้ดูแลตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับ เออแต่ถ้ามองสองใบนี้มองภาพรวมเป็นประเภทแบบมนุษย์เงินเดือนนะ คนที่ทำงานออฟฟิศทำงานกินเงินเดือนทำงานรับเงินเดือนเนี่ย เอ่อต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ผมมองว่าคุณจะใส่เกียร์ว่างกับทุกๆปัญหาเลยครับ อารมณ์คุณจะรู้สึกเหมือนแบบสบายๆไม่ใส่ใจใคร ใครจะวุ่นวายใครจะอะไรคุณก็เฉยๆของคุณนั่นแหละนะครับตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ก็ไม่ได้อยากได้อะไรกับเขานะครับ คุณจะปล่อยตัวแบบสบายๆไปเรื่อยๆช่างมันไม่ได้เดือดร้อนใจอะไรนะครับไม่ต้องไปแย่งแข่งแย่งช่วงชิงอะไรกับใครเขามันจะเป็นเหมือนช่วงสัปดาห์ที่คุณปล่อยวางได้ดีกว่าชาวบ้านเขาอะอ่ะมาดูเรื่องของความรักบ้าง ความรักได้ไพ่อัศวินถือเหรียญนะครับ ความรักเนี่ยผมมองว่าคนโสดเนาะมันมีโอกาสที่ได้พบเจอกับคนที่มีความสามารถเข้ามานะครับอาจจะดูช้าๆหน่อยแต่ดูอบอุ่นดูเอาอกเอาใจดีนะครับ มันจะเป็นไปได้ด้วยว่าคนโสดเนี่ยมันมีที่จะพบเจอคนที่ถูกใจหรือว่ามีสัญญาณดีๆเรื่องความรักเข้ามากลับเข้ามานะครับเป็นไปได้ด้วยว่าความรักเก่าคนรักเก่าเดินทางกลับมาด้วยนะครับ ใครที่มีแฟนแล้วมีคู่แล้วเกิดการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันอยู่ก็มีโอกาสที่จะ เริ่มกลับมารับฟังกันมากขึ้นใจเย็นมากขึ้นเริ่มง้อกันมากขึ้นได้พูดคุยประชุมกันกลับมามากขึ้นนะครับแต่อาจจะ ไม่ค่อยได้เจอกันนะเพราะว่าจะมีเรื่องให้แบบ เรื่องงานมันก็ยัง ยังแบบ ไปเรื่อยๆอยู่มันเป็นช่วงสัปดาห์ที่สบายสบายสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถทำอะไรตามใจตัวเองได้อ่ะนะฮะก็โชคดีทุกอย่างสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสครับ
ฟังดวงประจำสัปดาห์จบแล้ว หมอมิ้นอยากจะรบกวนทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ ใครที่ใจดีกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยก็ได้ หมอมิ้นอัพคลิปอะไร อัพดวงประจำสัปดาห์ จะได้กดเข้ามาฟังกันได้ทันทีนะครับ